สวัสดีจ้า สวัสดี FC ช่องของแองจี้ช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งนะคะ วันนี้เรามีช่างประจำปีคุณแม่ค่ะ
กินเหมือนกัน
มี มาแสดงที่ราชกระบัง
การของ ช่างเขาเลย
วันนี้มีกลุ่มปิดด้วยนะคะ กลุ่มปิด วันละ 99 บาท ติดต่อได้ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย
ที่จะผ่านแบบนี้ พอได้คือหลักบ้าน แล้วที่ทำอยู่เดี๋ยวเราไปทำ
พี่หมอนอิงทำอะไร
กำลังเคลียร์กระเป๋า
เคลียร์กระเป๋า
ไม่ลองเปิดทางโน้น
ทางโน้นมีช่างทำผมจำเป็นค่ะ สระไดรีด รีดไดทีเดียวผมปลิวหมุนหัวค่ะ ดีๆเด้อดีๆเด้อผมแม่โลนเด้
ผมหน่อย
<laughs> ผมน้อยๆนั่นคือน่านแห้งแท้
เดี๋ยวไปสอบให้เลย ช่องไม่ได้เรื่องไม่ใช่ เดี๋ยวไปสอบไปให้สอบมันอยู่หลังบ้าน สวัสดีครับ
ได้หนีบบ่นั่น ได้หนีบบ่
หนีบ
ได้อย่างเดียวหรือว่าหนีบน้ำ
หนีบน้ำ
ดีมนะหนีบน้ำบ่
น้ำแล้วบ่หนีบมันสิอยู่ได้ปานใด
บ่ได้ บ่ได้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
มาอยู่ว่าหวียังไปใส่มันลากหวีแม่ไปอีกแล้ว
เออไอล่ะ
เออ
จักอ่านแม่จักอ่าน
หลายอันเสียเบิดแม่ซื้อมาบักหลายอันหายเบิดใส่เบิดนี่เนาะ
มันไม่นี่
เห็นแล้วบัดนี้
ดีนะ
เห็นแล้วหวี
ไหนว่ามันบ่ทันแหงอยู่ข้างหลังแม่น่ะ
เป่าติล่ะ
บ่รีดก็ได้ดอกมันเป็นหยัง
มันฟู
ก็อย่าเป่าให้มันฟูเป่าน่ะ
เอาไดดีๆแม่
พี่สีใดเป็นหยังดอกหูลง
ไดหูดลงนะ บอมันต้องใส่หวีม้วน
เอาวีเอาคืนก่อน
เอออย่าถ้าว่ามันสิใส่หวีแต่นั้นมันจะเอาหวีห้องเข้าไปข้างใน
แล้วหวีก็หวีแห้งๆไปซับเอาซับเอาหัวน่ะ หวีน่ะ มันบ่ได้หวีค่อยๆซับจึ๊บเอาโลด สร้างจำเป็นสร้างแบบเป็นน่ะสบายโอ้ยฮ้อนหัว
<laughs> เปิดลมเย็นสิอุ๋งอิ๋ง
จะทางใส่หนังหัวแม่ทางลงใส่แม่
เออ ทางใส่ผมอ่ะทางจีใส่ผมอ่ะ
ใส่ผมเราลงใส่ไหม
เอาแต่สิเฮ็ดบ่แม่นหัวเธอดอก
<laughs>
เอาแห้งแล้ว
เอามันคือประตง
ใจดีๆมันยังฟูอยู่
เอาส่งหวี
เฮ็ดดีๆ
โอ้ยลูกก็บ่ได้ว่าที่สิหลายปานนั้นดอกแม่
มีผมซักจึกเอาจึกเอา
สักจึกสักจึกอยู่ ลูกค้าเจ็บหัวเมื่อแต่ยังสัน
ล้างถึงใจเนาะ
เออ
บ่พากันกินข้าวบ่ไปสั่งข้าวมากิน
แม่น่าจะไปกินข้าวอยู่แล้ว
ตอนเย็น
กินก๋วยเตี๋ยวป่ะ
ร้านข้าวก็มีนะก๋วยเตี๋ยว
ร้านข้าวข้างหน้าเปิดอยู่ป่ะเปิดอยู่ป่ะแม่
ไม่หยิบอยู่บ่
เฮ็ดดีๆเฮ็ดงามๆบ่มี
ไม่ถามว่าหยิบบ่
บ่มี ดีละมัด
อย่าเปียงสิได้เบียงเลย
อย่าเปียผมมันหน่อย
อุ้ย
เธอน่ะก็สิผมคือฉันนี่ล่ะถ้าเบิ่งโลดแต่ก่อนกับแม่ก็ผมหนาหนา
เออ
พอเป็นความดันโลนออกโลนออกผม
นี่เด้ตอนนี้อุ๋งอิงกับ ผมโลนโลนออกโลนออก
เออ ก็สิเป็นคือกัน
มันขาดผมจริงมันขาด
มันขาด
นี่หลายล่ะอันนี้แม่ล่ะพยายามเก็บผม
ไม่หนูต้องเวลาหนูสระน่ะหนูต้องใส่ครีมนวดเยอะๆใช
ใส่ครีมนวดที่บอกให้ล่ะใส่อยู่ครีมนว่ด
เวลาสระผมผมเพิ่นกองหยอกอยู่ในห้องน้ำเต็มอยู่มีแต่ผมเพิ่น
แค่นั้นล่ะ
มันมีผมหลายทีละสมุนเลย
มันก็ต้องเฮ็ดเนาะ
บ่แม่นดอกผมหญิงมันอันนั้นมันแห้งตั้งแต่ตอนพุ่นตอนมัน
ไม่อยาก
รีดดุๆนั่น
เอาอย่างมา
ปลายมันเห็นบ่นั่น เต็มที่หิ้งอยู่
อืม
แล้วบัดนี้เวลาให้นวดผมก็ไปนวดแต่หนังหัวบัดนี้ ปลายมันบ่นวด
บ่
เอาอย่างมา พ่อก็ไปอาบน้ำบ่
พี่หมอนขึ้นคิวหรือยัง
เจนนี่ขึ้นเคียงเหรอบ่
ทางโน้นได้ผมเสร็จแล้วนะ
ขึ้นหัวบ่
ถ้าผลคืนหัวเสร็จแล้วเด้
ขึ้นหัวขึ้นหน้า
แม่
เอาจะปล่อยกินกล้วย
เอาเครื่องสำอางเลยไหม
เอาให้แต่งหน้าให้มันสิขึ้นหน้า
เอาแต่งหน้าเอา
มา
ไม่มาอยู่น้ำหนาเพื่อนนะผมหลวดทุกคน
<laughs>
เบิ่งไป
เอามา ที่มันอยู่นะ
หันหลังให้บอก
แม่บอกว่าอย่ามาแต่ง
อืม
ใจยังไงเอาให้เพิ่น
หืม
เอาอันใหญ่เพิ่น
เอาเล็กไป
เอาให้ไผ
พับลงทีละพับลงก่อน
บ่มีทางมาเอานี่ให้เพิ่นบ่
หมายถึงว่าจะเอาอันใหญ่ให้เพิ่น
บอ
ให้อันเพิ่น้
โอ ยอันแพงๆมันก็ไว้ใส่เจ้าของตัวเนาะอันของนั้นเขาไป
ฮะ
เอาให้เขานะเอาให้แล
เป่าชุดซื่อ้
วแต่ว่าย่ามไปงานเจ้าของก็ต้องได้คือเก่าแหมคือเจ้าของสิบ่ได้พี่ถุงจั่งใด
เออ ไดอันนั้นน่ะคือเอาไว้ให้พี่บิวตี้เขาเอาไว้เป่าชุด
ๆบ่ได้ต้นไปคืออัน นี้ยังก็ อีบึง
อีเวอร์
บึง
ได้ซื้อใหม่แล้ว
ได้ซื้อใหม่แล้วอีเวิง
ฉายาตัวเก่าแล้วมันบ่แล้วยังใส่บ่ทันเบิดอยู่อันนี้อยู่แล้วนะ
ยังว่า เอาซื้ออันเก่านะใส่ให้หมดก่อนตั้งซื้อใหม่เหรอ
ตั้งไปเรื่อยๆมื้อละซื้อถือกว่า
FC เอิ้นนำบ่ทันหรอก
ยังว่า
น้องบึงแวงแวะ
น้องเวิงน้องแหวงน้องเออ จักน้องหยังแหน่ฮะ
น้องหยังแหน่อะไรนำบ่ทันหรอกแต่ผู้อยู่นำก็เอิ้นนำบ่ถูก
เนาะ
บึงแวงแวะ
เวิงแวงแหวะเพิ่นว่าโอ๊ย
น้องบึงแวงแวะโอ้สีมา เอาสีขาว
เมื่อคืนนอนหลับสำบายแฮงฝนตก
แค่นี้แหละจะสีขาวตัวด่างมันน้อยหน่อย
คือบ่เอา สีขาวบ่
บ่เอาแบบสามที่นั่งนะ
สามที่นั่งอ๋อคันใหญ่ คันใหญ่กว่านี้น่ะบ่
เดี๋ยว มันจะเป็นเบาะข้างหลังนั่งได้สองคน
เออ
คืออาบน้ำเลย
แม่ได้ยินถามบ่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ฮะ
นี่ไง
ฝากช่องแองจี้ช่างแต่งหน้าน้องอิงด้วย
เป็นหยังคือบ่เมื่อ
เมื่อจังไดล่ะมัน
นะคะสวัสดีค่ะ
มัน สี่มา
บ๊ายบาย
โอ้